สวัสดีค่ะ ช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ ตอนนี้ Ni Nin in Thailand ค่ะ
ถ้าไทยไทยกันนะ
ทางเข้าประตูสวย
สวย ใช่
ก่อนที่จะกลับเชียงตุงนะคะ พี่นางก็ได้พาเรามาไหว้วัดแสงแก้วนะคะ ซึ่งสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะ
ยูทูบก็ได้ไทยเหรอ
อืม
เฮ้ยตาย สวยงามมาก วัดแสงแก้ว ครั้งแรกเลยนะคะ หยุดกันหยุดไหนทุกกันไปทุก โอ้ยไม่มี โอ้มี โอเค สวยจริงๆสวยที่สุด很漂亮 <laughs> เรียนแบบข้างหน้าเมื่อกี้เขาทำอย่างเงี้ย ว้าว สวยมาก สวยจริงๆสวยที่สุด สวยอ่ะฟังเดิน ฟังเดินนำ
ไปค่ะ เอาจริงๆนะเพิ่งมาถึงก็ไม่รู้
อุ้ย ไม่รู้ทางไปเหมือนกัน
ทางไปเหมือนกัน
ครั้งแรกที่เคยได้มาวัดนี้ วัดแสงแก้ว สวยสวย อุ้ยวิหารก็สวยมาก ตอนนี้เราจะไปทางไหนก่อน โอเคไปเลย ไป พาไปเลยค่ะ อ่ะ
ร่มรื่นชุ่มชื่น
ว้าว Nature beauty
ช่วงที่ไปเนี่ยก็เจอทัวร์จีนนะคะเอ่อมากับไกด์เนาะเยอะมากเลย
วิวสวยมาก
แล้วก็มีทัวร์เกาหลี แล้วก็มีทัวร์ฝรั่งด้วยค่ะ
ปะครับ
อ๋อเขาไปทางนี้เหมือนกัน
เอาเหรอ อ่ะถ่ายรูปก่อนโอเค สวยงามมากร่มรื่นมากอ่ะเดี๋ยวไปกันค่ะ คือไม่ต้องไปร้านคาเฟ่แล้วนะที่นี่ก็สวยงามมากแล้วนะคะ
ครบ
วัดวัดอะไรนะพี่เมน
เชียงแก้ว
วัดแสงแก้วอ๋อสวยมากห้ามจับกล้วยไม้กล้วยไม้ก็สวยสวย สวยงามมากเลยอะ
ตอนแรกๆนะคะ เห็นเขาไปถ่ายในสวนอารมณ์ประมาณนี้แหละในร้านคาเฟ่เนาะก็เลยว่าจะพาคุณยายไป เพราะคุณยายเป็นคนที่ชอบดอกไม้มากกล้วยไม้มากนะคะ แต่พอมาเห็นวัดแสงแก้วแล้วแบบเออครบแล้วเนาะ
โอ้ยพี่นิน
ก็
สวยมาก
ตอนที่ไปถึงครั้งแรกเนี่ยว้าวมากเลยนะคะ คือตอนแรกๆนึกว่าเป็นเป็นวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่พอมาเห็นสวนดอกไม้แล้วแบบทุกคนว้าวมากนะคะ ก็ไปถ่ายรูปถ่ายภาพที่สวนดอกไม้กันซะนานเลยนะคะ
สองคนพี่น้อง เช็คภาพ แม่ไปไหว้พระก่อนไหม อ่ะ พี่เนน ขึ้นไปบทได้แล้วไปเดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงไหนอีก ได้ได้โอเคแป๊บนึง สวยงามมาก เอ็นดูรองเท้า แล้วก็นี่มี iPhone ไอมีโทรศัพท์เน็ตเน็ตอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ น่ารักดี เอ็นดูรองเท้ามากเลย มีรองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะ
เป็นอีกสถานที่ที่ชอบมากที่สุดเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ